ผมนายเพียรพิสิทธิ์พ่วงพันธ์นะครับ เป็นพ่อของ น้อง ปันทิตาครับผม
ดิฉันชื่อ小当陈ค่ะ คุณแม่ของปังปังค่ะ
พอดีว่าเห็น ญาติเขามีส่งลูกเข้ามาเรียนด้วยก็เลยลอง นำบุตรหลานเข้ามาเรียนดู ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเรียนรู้อะไรได้มากขึ้นแล้วก็มี กิจกรรมให้เขาทำที่เขาเอามาให้ผมดูที่บ้านค่อนข้างเยอะครับโอเคค่อนข้างดีครับ ก็หลายอย่างครับแต่ว่า <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ก็คือ พัฒนาการเด็กค่อนข้างที่จะดีครับ ผมเลย คนที่หนึ่งคนที่สองก็จะพาเขามาเรียนด้วยกำลังจะฝากคนที่สามอยู่ ครับ
刚开始以为是先来试一下，然后看了第一个我第一个女儿她练得很好，后来我第二个女儿一起来学习，然后我现在还有一个儿子，我也有打算进来学习，然后觉得各方面他学习各方面很多方面的知识，有一些我还不是特别懂，所以我觉得这个学校各方面都还可以，希望大家也多来尝试一下，谢谢。